กลุ่มวันพีชบาวตี้รัชที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ เขาบอกว่าตัวละครนี้สามารถรับมือโรเจอร์หมัดเขียวพร้อมกับรุจิ อี เอ็กซ์ ได้ เฮ้ย มันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับผม และแน่นอนครับผม ก่อนอื่นสวัสดีชาว Artornative ทุกท่านกันด้วยนะครับผม คลิปนี้เราอยู่กับยามาโตะ อี เอ็กซ์ นั่นเองนะบูสตันนะครับผม หรือยามาโตะไฮบริดนะครับผม ตัวละครนี้หายสาบสูญไปนานมากนะครับ ซึ่งในตอนนี้เป็น meta ฟ้านั่นเองนะครับผมนะ เราลองหยิบตัวนี้มาเล่นดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม สามารถรับมือพวกโรเจอร์บาวตี้รัสได้หรือเปล่านะครับผมนะพร้อมกับเซตเหรียญสามฟรีทมินนั่นเองนะครับ ซึ่งไอดีนี้เป็นของหัวเรือผมเองหรือน้องโดนัทนั่นเอง ขอขอบคุณน้องโดนัทด้วยนะครับผม และแน่นอนก่อนไปชมเนื้อหาในคลิปนี้ผมฝากไว้ด้วยกับเว็บซอมบี้รัฐนะครับผม ช่วงนี้เย็กใหม่จะเข้าแล้วนะครับผม ใครมองหา ไอ ดี ดองเพชรราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทนะครับผม วิธีการเข้าเว็บซอมบี้รัฐง่ายนิดเดียวครับผม เข้าไปใน Google ครับ แล้วก็พิมพ์ว่าซอมบี้รัฐตามนี้เลยนะครับผม คุณก็จะเจอเว็บซอมบี้รัฐนะฮะ แล้วก็กดเข้าไปสามารถไปใช้บริการกันได้นะครับผม บอกเลยว่าไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ เข้าสู่เนื้อหาของเอ่อยามาโตะไฮบริดกันนะครับผมชอบพูดผิดนะฮะนึกว่าเป็น เอส ยามาโตะตัวละครที่สามารถรับมือโรเจอร์หมัดได้ผมลองไปเล่นมาแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายสักขนาดนั้นนะครับผมอาจจะต้องมีเอ่อเงื่อนไขนิดนึงนะครับผมมีทั้งหมดสองเงื่อนไขที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมเทคนิคในการตบเจอหมัดหนึ่งนะครับผมคุณต้องมี skill สองตุนไว้ก่อนนะครับผมอันดับแรกสองต้องมี shield เต็มโอ้โหยากแล้วต้องมี shield เต็มนะฮะแล้วเสร็จแล้วคุณก็เดินไปนะครับผมแล้วตีโรเจอร์นะครับผมให้ติดสถานะต้องเข้าใจก่อนโรเจอร์หมัดเนี่ยมันยังไงก็โดนสถานะน้ำแข็งกัดแน่นอนมันไม่ได้กันนะครับผมดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาติดสถานะน้ำแข็งกัดครับผมเราจะเสีย shield ไปแล้วนะครับผมนะและให้เราใช้นี่ครับผมบาทาเทวะนะครับผมในการหนีออกมาฮะพอบาทาเทวะหนีออกมานะครับผมแล้วก็ตามด้วย skill เขี้ยวเหมันไร้ขุนศึกหรือ skill แห่นะฮะโรเจอร์จะโดน damage พิเศษนะครับผมเป็นน้ำแข็งกัดขั้นที่สามทันทีนะครับผมหลายคนเล่นอาจจะยังผิดวิธีก็มีนะครับผมบางคนเปิด skill หนึ่งก่อนเลย skill หนึ่งเนี่ยมันทำให้ติดขั้นหนึ่งนะครับผมนะเออแต่ถ้าเกิดเราสามารถทำให้เขาติดสถานะโดยการตีปกติก่อนนะครับผมแล้วเราตามด้วย skill หนึ่งมันจะกลายเป็นขั้นสามทันทีผมเป็น damage พิเศษดังนั้นนี่แหละคือ สิ่งที่เราจะเอาชนะได้นะครับผมแล้วก็รุจิเหมือนกันนะแต่รุจิเนี่ยเขาต้องตี shield เราเขาจะโดนเอ่อ damage จากน้ำแข็งกัด auto อยู่แล้วนะครับเราก็แค่ปิดด้วย skill หนึ่งแค่นั้นเองทำให้เขาโดนน้ำแข็งกัดเลเวลสามแต่รุจิจะยากนิดนึงเพราะว่าเขาจะมีเด้งเลือดนะฮะอืมโอเคพูดอย่างนี้แล้วบอกตรงๆว่าไม่ได้ง่ายนะครับผมแต่คลิปนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันเล่นยังไงนะฮะสำหรับค่า sub หนึ่งร้อยหกสิบสี่ครับผมนะฮะได้ทั้งหมดห้า tag เลยนะครับผมแล้วก็ใครอยากเติมเกมราคาถูกทักไปหาเฟซวัยรุ่นดูไบได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับสำหรับเฟซวัยรุ่นดูไบตัวจริงเสียงจริงระวังตัวปลอมกันด้วยนะครับ
ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตร แนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชร ทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้
เอาละครับ gameplay นี้อยู่กับยามาโตะบูสตันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะตัวนี้บอกเลยสถานะแข็งกัดเขา comeback มากเลยนะครับผมเก่งนะอืมอ้าวมี auto click ด้วยนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหสวยมาก ฝั่งเราชอบมี auto click นะไม่รู้เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรฮะเราจะสู้ดูนะครับผมโอเค ยึดเลยน้องคิงมันมันไม่บินไปวะฝั่งผมมันสมประกอบปะวะ <laughs> เออนะครับผมเราตั้งตีติดฐานะกันนะครับตีติดฐานะก่อนแล้วเราค่อยแห่ไปนะอืมเห็นไหมเราก็จะ buff เลยแล้วก็ไปเลยแห่เอาไม่โดนปะโทโดนใครเนี่ยแชงแชงคิวไปนะอืมโอ้โหแต่ตัวนี้มันไม่ติดฐานะนะครับผมถ้ายังมีนิกะอยู่ก็ถือว่าเล่นยากนะอืมเอ้ยธงบ้านเสียวะมาจ้าอืมไปไหนอ้าวเป็นไอ้นี่นะครับผมแมวเป้าสวัสดีครับพี่แมวเป้าอืมเอาสวยไอ้นี่ก็ยุ่งจังวะอืมมันไม่ใช่ auto click อ้าวเดี๋ยวนะโดนตีชิวเราแตกเลยนะครับผมนะตีเรายิ่งตียิ่งเจ็บนี่นะครับเหมือนเหมือน damage สะท้อนอืมอุ้ยแรงแรงแรงมาแล้วจะบาทาเทวะทมินอ้าวชิวหายแต่เมื่อไร ชิวหายไปแล้วนะอืมอู้ติดช็อตทมินโอ้โหโดนอ้าวตายเฉยอะไรวะ เกิดใหม่เป็นลูกโฮชินะครับผมมาจ้า นะธงตามเยอะเลยนะครับผมก็เอ่อตัวที่กันสถานะเลยเนี่ยเราอาจจะสู้ไม่ได้นะครับเพราะ damage เราน้อยนะฮะอืมแต่ว่าถ้าตัวแบบติดน้ำแข็งกัดผมบอกเลยง่ายมาก easy นะครับผมแต่ชิวบางไปหน่อยเสียดายนะแต่บูตันนี่ถึกอยู่นะอืมถ้าเกิดคุณเล่นบูตันนะที่ผมไปเจอมาแห่ไปทีนึงโอ้โหเห็นไหมโดน damage เลยแต่มันเบานะครับผมถ้าเราไม่ตีให้มันติดฐานะนะครับผมมันจะเบาแบบเมื่อกี้แหละไม่ไงลำดับเข้าไปนะครับผมพยายามลำดับเข้าไปตีเลยนี่ไงรุจิก็รุจิดิวะอืมเรียบร้อยครับผมรุจิแตกหมดนี่เป็นไงโรเจอร์อุ้ยติดมึนนะโดนฮาคิโดนฮาคิตอนไหนเนี่ยโอ้โหสวยเกือบโดนโค้ยไม่บาทาเทวะแรงนะครับผมโดนไปสองฮิตโดนเต็มอ่าเรียบร้อยครับผมถอยออกมามาแล้วครับผมโอเค เอ้ยนิกะนะครับโอ้โหนี่ปัญหาเลยมันไม่ติดนะครับนิกะ damage เราจะเบามากนะอืมโอเคเอสเนมากัน support เอาละครับนิกะเราตีให้ติดฐานะไหมฮะเรียบร้อยไปโอ้โหเนี่ยโดนเลยนะครับแต่เราไม่ได้ฆ่าว่ะบาโท แห่ไปทีนึงสวยอืมโอ้ยโดนโดนบิกิตบิกิตโอ้บิกิตเบานะครับผมบิกิตเบาอือหือล้มอีกแล้ว ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นนี่ตีน้ำแข็งกัดไปนะครับผมมันย่นไม่ทันนะมันย่นไม่ทันย่นแปดสิบก็ย่นไม่ทันนะครับผมเราตีเบิ้ลเลยนะปาดทมินไปทีนึงไขดึงจ้ะรุจิโอ้โห damage แล้วก็แห่ไปโอ้โหเรียบร้อยครับจบไปหนึ่งแมตช์นะก็บอกเลยว่าถึกอยู่นะครับผมไปพบกับ gameplay ต่อไปเลย เอาละครับมา gameplay ที่สองกันแล้วนะครับผมตอนนี้เจอโรเจอร์หมัดด้วยนะครับผมเดี๋ยวเล่ดูนะวิธีการรับมือนะครับผมแต่ว่าเราจะต้องตีให้ติดฐานะก่อนนะครับผมมาเลยตรงกลางเดี๋ยวเราไปมีชิวเราบวกได้เลยตัวนี้คือแบบมีชิวคล้ายๆจาบาครับผมโอ้โหวิ่งทันด้วยวิ่งทันรุจิดึงเลยนะครับผมมีชิวไม่กลัวพร้อมบวก skill สองครับผมดอทมินออกมาไหมถึกนะครับผมมีชิวถึกอืมโรเจอร์อุ้ยมันปาดทมินมันปาดทมินบาทาเทวะเพื่อหนีครับผมแล้วก็ตีเลยไหมตีติดเขาจะติดสถานะนะครับผมเรียบร้อยฮะโรเจอร์มันสู้ได้นะผมว่านะครับผมเดี๋ยวเราค่อยแห่นะอืมไม่ต้องแห่แล้วตีเลยเรียบร้อยครับผม skill สองผมใกล้มาแล้วนะเห็นไหมครับผมมันมันมันพอสู้ได้ฮะตอนนี้เหลือชิวนิดหนึ่งนะครับผมเราก็พยายามเลี้ยงชิวไว้ครับผมสวยครับผมตอนนี้เติมเกจกันเต็มฮะอืมเห็นไหมฮะเขามีรุจิด้วยนะครับรุจิน่าจะไหวเลยแหละคิดคิดว่านะน่าจะไหวเลยถ้าเกิดเขาแบบตีตีชิวเรานะแต่เราต้องมีสอง skill เหมือนกันครับยุคนี้ทำอะไรวัยรุ่นไปไหนต้องตีติดฐานะก่อนนะครับสำหรับรุจินะนี่ตีก่อนตีก่อนสวยชิวหายแล้วนะครับผมถ้าชิวหายเราก็จะบาทาเทวะใส่เขานะอืมบาทาเทวะทมินแตกเลยรุจิเห็นไหมครับโอ้โหมันสู้ได้นะครับผมผมว่ามันเก่งอยู่นะอืมนะครับแต่ว่ามันจะส่วนใหญ่ที่ผมเล่นนะมันจะไปแพ้เรื่องธง <laughs> ไปแพ้เรื่องธงมากกว่าคือแบบเวลาโดนบิชชิลแล้วกันธงไม่ได้นะโรเจอร์อะไรโอ้โหดูคุณดูเรียบร้อยผมติดฐานะแห่ไปทีนึงอืมสวยครับผมรุจิแตกเลยครับอย่างนี้เรียบร้อยครับนิกะเรามีชิวพอดีนะผมเสียดายที่ว่า skill มันไม่ย่นชิวให้เลยนะครับผมมันย่นแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะอืมโอเคตัวนี้ใส่เลือดเยอะๆนะครับผมตึงมาก บอกเลยนะครับแล้วก็ เออบางคนใส่ def มันจะถึกใช่ ชิวมันจะถึกดอคมคมดอคมคมอืมบอยไปไหนโอ้โหบัจลังใครวะเนี่ยเป็นฝั่งเรานะผมฝั่งเราบัจลังเลลี่หนุ่มสวัสดีครับพลิ้วเลยทมินตีเลยเนี่ยเรียบร้อยครับผมเก็บหมดไม่สนลูกใครเออนะฮะตอนนี้นำไปสี่ธงครับชิวๆฮะอุตอนนี้เล่นตึงนะตอนนี้เล่นตึงอืมต้องการธงแล้วนะครับผมดอทมินบาทาเทวะเตรียมตัวนี่ไงเลี้ยงชิวนะต้องเลี้ยงชิวอืมสวยชิวหายแล้วปะโทแห่ไปทีนึงไม่โดนเลยตาย <laughs> ประมาทไปนิดนึง โอเคครับท้ายเกมขอกันธงนิดนึงนะมันมันรีรีเกิดไม่ได้นะครับผมมันมันเวลาไม่ได้นะครับขอเล่นเป็นน้องอุตะเกิดใหม่เป็นลูกแชง <laughs> ลงไปกันเลยเลยทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยเออนะครับผมสวยโอ้โหเลิกอะไรวะเนี่ย skill มั่วหมดอืมอ้าวอะไรเอาติด stun เฉยนะครับเคาน์เตอร์ไม่ติดเออแปลกดียายาโอ้ซับ damage เป็นหมื่นเลยเออน่าจะชนะไปนะครับผมโอเคไหมมันพอเล่นได้นะครับสำหรับยามาโตะนะโอเคเดี๋ยวไปพบ gameplay สุดท้ายกันเลยครับ โอเคผมมา gameplay สุดท้ายแล้วนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมกลับมาทำ อี เอ็กซ์ ตัวนี้อีกหนึ่งรอบนะเพราะว่าเออมีคนบอกมาจริงๆนะครับผมบอกว่าพี่ต้อมันสู้เออ meta นี้ได้นะครับผมโพลุจิอะไรเงี้ยเออตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเออใช้ได้อยู่นะครับผมโรเจอร์เขาไม่ร้อยนะน่าจะ easy เลยนะครับผมอืมลงมาดีลงมาดีเขาจะ warp ลงมาใช่ไหม เติมเกตเลยนี่ยืนล่อยืนล่อลงมาสิคะลงมาเลยค่ะรออยู่นะคะ <laughs> skill ว้าวเออดีมากนะอืมดอทมินลงมาก่อน โอเคอ่ะติดช็อตเรียบร้อยอืมเดี๋ยวเราต้องทำให้ติดเขาติดฐานะก่อนนะครับผมจะไม่ skill หนึ่งเข้าไปมั่วๆนะอืม โอเคยะโอ้โหเสียชิวฟรีไปเลยอืมอ้าวตายเลยนะ <laughs> เออไม่รุจิเหรออืมรุจิคิดว่าแน่แล้วฝั่งผมมีราชาด้วยว่ะอืมโอเคนะครับตีติดฐานะนะครับผมตีแห่ไปที่เอามันหลบได้สวยแล้วไงสวยแล้วนะครับผมนี่อะไรตีโอ้โหโดนย่ำโดนย่ำย่ำหน้านะเมื่อกี้ไม่ได้โดนรุจินะโดนย่ำหน้าอืมไอ้เหี้ยนี่แน่คือดอนเลยอุ้ยเวละแพ้โอ้โหเรียบร้อยฮะ เกิดใหม่เป็นลูกโฮชินะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเอาคืนนะครับเปิดโปรเลยนะจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะไปเอาคืนรุจิแล้วนะครับผมมันเมื่อกี้มันบาดฆ่าเรานะเมื่อกี้เราตายเพราะนิกาเว้ยจริงๆนิกา damage มันแรงนะอย่ายุ่งกับฉัน
มาไอ้รุจิอยู่ไหนโอ้โหติดบูทด้วย <laughs> ดวงดีจริงๆปาดไปที่อผิดด้านนะครับผมไม่ได้ล็อกเป้ามาเน่รุจิได้เลยได้เลยโดนไปก่อนน้ำแข็งกัดคุณดูเห็นไหมแต่เขาก็เด้งเลือดสวนนะครับผมแต่ผมไม่กลัวผมไม่กลัวผมจะทำให้เขาติดน้ำแข็งกัดอีกเนอะอืมย่นอีกแล้วเหรอดันเลยดันดิครับรออะไรดอทำไม เออเก่งนะเหรอเมื่อกี้อืมมีชิวเราเลยห้าวนะอืมเก่งนะเหรอบาทาเทวะนะครับผมเอาชิวกลับมาก่อนอืมดอเลยสวยเรียบร้อยครับผมได้เอาคืนนะ <laughs> เอาคืนไปเทบังอาจโอเคโอ้แชงพี่ไม่ยุ่งนะจ๊ะแชงไม่ไหวนะจ๊ะอืมพี่ด้วนพี่ด้วนอย่ามาโอ้พี่ด้วนมันจะมาหาผมนะผมดูผมดูแล้วมันมันอาฆาตผมนะ <laughs> พี่ด้วนอย่าโอ้พี่ด้วนจะขึ้นมาอืมดีนะมีขอบไม่งั้นมันปาดขึ้นมานี่ซวยเลยนะเฮ้ยพี่ด้วนอย่าพี่ด้วนอ่าพี่ด้วนทำงี้พี่ด้วนอย่านี่อืมอย่ายุ่งเลยพี่ด้วน แต่ว่ามันปาดนะฮะซวยหมดนี่เลยนะบาทาเทวะล้อเล่นนะครับผมแห่นะถ้าหลอกไงหลอกหลอกให้เขาคิดว่าเอ้ยจะบาทาเทวะแน่เลย <laughs> เออมานี่โอ้โรเจอร์นะครับผมปาดไปทีเรียบร้อยจบไปแมตช์สุดท้ายครับผมยังไงก็ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันนะครับผมอย่าดูตัวละครอะไรคอมเมนต์มาพบใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ